ที่นี่สวนจตุจักรค่ะ วันนี้วันพุธที่ 6 สิงหาคมนะคะ 2568 อันนี้หน้าตาท่าทางน่าจะเป็นดอกไม้ที่เขาเพิ่งจะลงใหม่มั้ง คงจะเตรียมเพื่องานวันแม่แห่งชาติเนาะ วันนี้วันที่ 6 ก็เหลืออีกแค่ 6 วันเอง ก็สวยงามดีนะ ข้างบนนั้นก็ เส้นทางของรถไฟ BTS ตึกรามบ้านช่อง ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสวนจตุจักร ให้ความร่มรื่นสวยงาม วันนี้แดดกำลังดีนะ คือว่าแดดอ่อนๆ ตอนนี้ขนาดนี่บ่าย 3 นะ ก็โอเคนะ ไม่ร้อนมาก สวยงาม วันนี้มองรอบทิศ <laughs>